ต่อไปนะครับแล้วเขาให้ทำอะไรครับเขาให้ทำจำนวนคละนะครับให้เป็นเศษเกินนะครับจำนวนคละก็คือจำนวนที่มีจำนวนเต็มอยู่ด้วยใช่ไหมครับเพราะนั้นวิธีทำให้จำนวนคละเป็นเศษเกินทำง่ายๆนะครับก็คือเอาตัวนี้นะเอาตัวจำนวนเต็มเนี่ยคูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับส่วนก่อนนะครับแล้วก็เอาไปบวกกับเศษ นะเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับนะก็คือเอา5นะครับคูณนะเอาจำนวนเต็มนะครับคูณกับอะไรครับ คูณกับส่วนนะครับแล้วเอาไปบวกกับเศษ บวกกับเศษก็คือ7ถูกไหม5 3 15บวกอีก7เป็นเท่าไหร่ครับบวกอีก7เป็น22นะเท่ากับ เท่าไหร่ครับเท่ากับ22ส่วนเท่าไหร่ครับส่วนก็คือส่วนตัวเดิมนะครับก็คือส่วน3นะอันนี้เป็นวิธีคิดนะครับ นะ เรามาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปนะครับ11เศษ6ส่วน4นะครับ นะเราเอาอะไรครับเราเอา11นะเราเอา11นะครับคูณอะไรครับคูณ4นะแล้วก็บวกด้วย6เห็นไหมนะ เป็นวิธีที่จะได้ตัวนี้มานะครับตัวเศษนะ11 4 44เห็นไหมครับ11 4 44 44บวก6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น50ถูกไหม ถูกไหมครับเป็น50ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับส่วน4นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวนี้มาถูกไหมครับ นะได้50ส่วน4นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูอันตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นจำนวนลบเห็นไหมครับลบ2เศษ5ส่วน7นะเพราะฉะนั้นเราเอาอะไรครับเราเอาลบ2คูณกับอะไรครับ คูณกับตัวล่างถูกไหมคูณกับ7นะแล้วเอามาบวกกับเท่าไหร่ครับบวกกับ5นะผมเขียนให้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งนึกอยู่ นะไม่ต้องมานั่งไล่นะลบ2 2 7 14เห็นไหมครับ2 7 14นะบวก5เป็นเท่าไหร่ครับเป็น19นะเครื่องหมายเป็นลบก็เป็นลบ19นะครับ ลบ19ส่วนเท่าไหร่ครับส่วน7นะง่ายไหมง่ายนะไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้นะผมเขียนให้หมดแล้วนะเรียบร้อย ไม่ยากนะครับเอาจำนวนเต็มคูณด้วย ส่วนนะครับบวกกับเศษโอเคไหม นะครับแค่นั้นเอง